ครับ สวัสดีครับ ผม ไอทีเกมเมอร์ จาก YouTube Skin Play วันนี้ผมมาทำคลิป ใช้มีดฆ่า Mendez นะฮะ
You better stay outside. Ashley, go hide.
Yeah.
โอ้โห มาแล้ว มือโคตรใหญ่เลย <laughs> อุ้ยคว้าไม่ได้ครับ เรียบร้อยลีออนเร่งมือครับ
Hasta luego.
โอ้โห Mendez กดจัดแปลงร่างก่อน โอ้โห วัว ตะขาบวะเนี่ย <laughs> ขึ้นมาได้ฮะ อยู่ไม่ได้แล้ว รอจังหวะครับผมรอจังหวะเพื่อจะลงไป ขึ้นบันได <laughs> ขึ้นลงเงี้ยแล้วครับ ไม่โดนด้วยเวน <laughs> อุ้ยเสียว เอาโดนจะได้ โดนตั้งแต่เมื่อไหร่ เวรกรรม อุ้ยเสียว ไอ้หนูชั่วเอ้ยยืดจะได้ ไอ้มันจะขาดโอ้โดนจับอีก โอ้โหโดนทุบ ไม่ดีครับไม่ดี ขึ้นมาก่อน โอ้ไม่โดนด้วยใกล้ไป รอจังหวะใหม่ ไม่โดนอีกโอ้โห อยู่ห่างเกิน ตรงนี้แหละ อุ้ยเสียว ขาดแล้วครับ เราจะทำยังไงไอ้ตัวนี้ดี เอ้ยไปนู่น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  โอ้ยใกล้เกิน ข้ามตรงนี้อย่าให้โดนถังมันนะ มองบนหน่อย ตรงบริเวณถังนะฮะอยู่ข้างหลังถังข้างๆถังเลย เฮ้ยไกลเกิน โอ้ยเสียวตกอกตกใจปกติไม่เคยใกล้ถึงขนาดนี้ <laughs> ไอ้ตาสิถ้าเกิดว่า มันมาใกล้ถึงขนาดนั้นก็เราก็หลบก่อนแล้วก็มาอยู่จุดนะฮะจุดนะ จุดตรงถังน้ำมันนะฮะแต่ว่า ข้างหลังมาเลยเนี่ย ตรงที่เราจะเอาเนี่ย เราก็ มายืนอยู่จุดนี้คืออันนี้วิ่งสุดนะ มาสุดได้แค่ตรงเสาเนี่ย แค่ตรงเสานี้แล้วกด ถ้าเกิดว่าใช้มีดเนี่ยแล้วก็มาเล็ง แล้วมองให้สูงๆอ่ะ มองให้สูงๆเพื่อที่ จัดการมันบริเวณเนี่ย ฟันไปให้โดนหัวโดนหน้าอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันมาอีกนะ ฮะฆ่าด้วยมีด ยากโคตร ถ้าเป็นแบบวิธีที่ผมแนะนำครั้งแรกก็ง่ายสุดละก็คือ ใช้ระเบิดแทบไม่ต้องอะไรมากคือโยนระเบิดครั้งแรก จนร่างหลุดก็มายืนอยู่บริเวณนี้แหละ โยนแล้วก็โยนระเบิด ระเบิดเพลิงอีกรอบนึง แล้วระเบิดเพลิงเนี่ยมันมีแรงระเบิดจากถังน้ำมันกับระเบิดเพลิงทำให้ Mendez มันตายได้ ประมาณ 2-3 ลูกนะฮะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับมีเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ